ที่เคารพ ผมนายสรวงศ์ เทียนทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้ว เขต 3 พรรคเพื่อไทยครับ ขออนุญาต เสนอชื่อนางสาวแพทองธาร ชินวัตร เป็นผู้สมควรได้รับการแต่งตั้ง เป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 159 ส่วนการรับรองอย่างที่ท่านประธานได้ กล่าวต่อที่ประชุมครับขอเป็นการรับรองโดยการกดบัตรแสดงตนครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับขณะนี้ได้มีการเสนอชื่อผู้สมควร เป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 แล้วต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่า 50 ท่านผมจะใช้วิธีตามที่ตกลงไว้คือผู้ที่จะรับรองขอให้ กดบัตรแสดงตนครับ เชิญได้เลยครับ ผู้ที่ต้องการรับรองว่าสมควรให้นางสาวแพทองธารชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรีกรุณาเสียบบัตรแล้วก็แสดงตนครับ มีผู้ใด
ครับท่านประธานครับผมนายแพทย์ลงกรมนิกาศ482รับรองครับ
ครับรับรองนะหนึ่งท่านนะครับ รับรองมีไหมครับผู้ที่ต้องการรับรองแล้วก็กดบัตรไม่ได้ ไม่มีแล้วนะครับก็ถือว่าปิดการรับรองเจ้าหน้าที่แสดงผลครับ แสดงผลว่ารับรองกี่ท่านนะครับ จำนวนผู้เข้าประชุม296แต่ว่ารับรองกี่ท่านครับ ครับเชิญครับ พอจำนวนจะใช้จะรับบวกหนึ่งนะ
ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมครูมานิตสังพุ่มครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่ว่าท่านประธานถามแบบคลุมเครือครับ
ครับครับ
ท่านประธานต้องถามว่าถ้าใครรับรองก็ให้กดบัตรเห็นด้วยใครไม่รับรองท่านประธานจะให้กดบัตรไม่อะไรก็ว่ากันไปครับแต่ตะกี้ท่านประธานให้แสดงตัวอย่างเดียวครับ
ยัง ใช่ใช่ คือ
มันต้องชัดเจนครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นข้อกฎหมายครับผมคิดว่าท่านประธานต้องถามใหม่ครับ
ไม่ท่านประธานครับ
ต้องเอากันใหม่ครับขอบพระคุณครับ
ได้ครับ ถามใหม่ก็ได้ก็ต้องลบอันนี้ก่อนครับ ลบอันนี้ไปก่อนครับ เพราะนั้นตอนแรกก็ เราได้ตกลงขั้นตอนว่าขอ กดบัตรแสดงตนเท่านั้นก็ถือว่ารับรองแต่เอาให้ชัดเจน อย่างที่คุณครูมานิต ได้ต้องการก็คือว่า กดบัตรแสดงตน ถ้ารับรอง ก็กดบัตรเห็นด้วย ถ้าไม่รับรอง ก็กดบัตร เอาให้หมดไปเลยก็ได้ ถ้าไม่รับรอง ก็กดบัตรไม่รับรอง
ท่านประธานครับขออนุญาตครับท่านประธานครับสรวงศ์ เทียนทองครับ ขออนุญาตท่านประธานแค่กดบัตรแสดงตนเฉยๆครับเพราะตอนนี้เป็นอยู่ในขั้นตอนของการรับรองในสิ่งที่ผมเสนอไปครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับ
ก็ ถ้างั้นเอาใหม่นะครับ เอาใหม่ การรับรองก็ใช้คะแนน50ท่าน เพราะนั้นเพื่อไม่ให้สับสนกับคะแนน ผู้ที่ ไม่รับรองรับรองรับเพราะว่าเหมือนกับที่เราปกติการประชุม ใช้การรับรองโดยการยกมือแต่ทีนี้เนื่องจากเพื่อความชัดเจนเราก็เลยใช้บัตรเสียบตนเพราะจะได้ปรากฏคะแนนด้วยนะครับ นะครับ
ท่านประธานครับผมครูมานิตครับ
ได้ครับได้ครับ
ท่านประธานต้องชัดเจนนะฮะเดี๋ยวใครเกิดทะลึ่งขึ้นไปแล้วก็ไปร้องมันก็จะเป็นปัญหาอีกผมว่าขั้นตอนไม่ได้ยากเลยอันดับแรกท่านประธานก็ขอให้แสดงตนก่อนพอแสดงตนเสร็จแล้วก็มาว่ากันว่าถ้ารับรองอ่ะ50คนที่คุณสรวงศ์
ได้ครับ
เทียนทองเสนอไปอ่ะ ก็ให้กดอะไรก็แล้วแต่ท่านประธานจะกำหนดถ้าไม่รับรองก็ให้กดอะไร ตามที่ท่านประธานกำหนดครับผมคิดว่ามันจะได้ชัดเจนไปเลยครับท่านประธานขอบพระคุณครับ
ก็จะ
ท่านประธานที่เคารพครับ
เชิญครับเชิญ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสุกโนมัทาครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ
เดี๋ยวติดขอติดทีละคนเอาประเด็นเอาวิปประธานวิป
สมาชิก
รัฐบาลก่อนครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนายวิสุทธิ์ชัยณรุณในฐานะประธานวิปรัฐบาลนะครับท่านประธานครับเมื่อกี้เนี่ย แค่รับรองนะครับกดบัตรแสดงตนก็ถือว่าเป็นการรับรองแค่50คนก็ถือว่าครบนะครับ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปกดว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอีกต่างหากนะครับท่านจบดูขั้นตอนนั้นแค่นั้นนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ผมคิดว่าเราตกลงตั้งแต่แรกว่าก็ขอกดบัตร เสียบบัตรกดบัตรกดบัตรเซ็นตนเพื่อแสดงว่ารับรองนะครับไม่จำเป็นต้อง
ท่านประธานครับ ผมประท้วงครับ
ไม่รับรองเพราะทุกครั้งที่มีการรับรองในญัตติต่างๆก็ตามนี้เชิญครับสุกโนครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสุกโนมัทานะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาเขต2ด้วยความเคารพเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่ ที่ได้กล่าวเพื่อแสดงความชัดเจนตรงนี้แต่มันมีถ้อยคำบางถ้อยคำ ที่ผมเห็นคิดว่า ท่านครูมานิตควรจะถอนเพราะคือคำว่าทะลึ่ง เป็นคำที่ไม่เหมาะสมผมอยากให้ท่านประธานวินิจฉัยครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ ไม่เป็นไรมั้งนะเพราะว่าไม่ได้หยาบคายอะไรนะครับโอเคครับ ก็เอาตามที่ คุณสรวงศ์ และประธานวิปฝ่ายรัฐบาลและข้อตกลงตั้งแต่เบื้องต้นและเคยปฏิบัติมาแล้ว นะครับก็คือ เราจะให้ผู้รับรอง นางสาวแพทองธาร ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับรับรองเสนอชื่อนี้นะครับก็กดบัตร แสดงตนเท่านั้นนะฮะ นะครับ เชิญครับใครที่ยังต้องการรับรองและกดบัตรไม่ได้ นะ ก็ต้องการ50ท่านตามข้อบังคับ
เรียนท่านประธานสภาครับสัมพันธ์มะยูโซนะครับ412รับรองครับ
412รับรองเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะครับครับเชิญครับ ยังไม่ปิดการ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ถือว่าปิด ลงคะแนนรับรองแสดงตนด้วยแสดงคะแนนด้วยครับ ครับ รับรองจำนวน290ท่านถือว่าครบ นะ ของผู้รับรองครบเกิน50ท่านแล้วนะครับ291ครับจะได้บันทึก291นะฮะ ถือว่ารับรองถูกต้องแล้วนะครับ จะมีท่านสมาชิกเสนอ บุคคลอื่น เพื่อ <coughs> เป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีก็ <coughs> ถ้าไม่มีเป็นอันว่าสมาชิกเสนอบุคคล ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีมีผู้รับรองถูกต้องนะตามรัฐธรรมนูญครับ จำนวนหนึ่งท่านนะเสนอมาก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ขั้นตอน การลงคะแนนนะครับ เนื่องจากว่ามีบุคคลเสนอชื่อคนเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงท่านเดียว ก็ แต่จะต้องมีการลงมตินะครับเดี๋ยวให้จบนี้ก่อนจะต้องมีการลงมตินะครับ จำนวนเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาที่มีอยู่คือต้อง มากกว่า248ครับ ก่อน <coughs> ครับเอาขั้นตอนนี้ก่อนครับเชิญครับมีผู้ยกมือ จะแสดงความเห็นเชิญครับคุณณัฐพงศ์ครับ